สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Bypass Msi Android สิบเอ็ด นะครับผม ก็เป็น Msi ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ ในเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ ก็มี Bypass แล้วนะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ยังไม่ได้เปิดให้ทุกคนใช้นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเร็วๆนี้แน่นอนครับ ภายในอ่าสามวันนะครับ ก็กำลัง test กันอยู่ตอนนี้ก็ test ได้สองวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็อยากขอ test ให้มันมั่นใจมากกว่านี้นะครับ ว่าปลอดภัยนะครับ ก็ก่อนจะปล่อยนะ เพราะว่า Android สิบเอ็ด นี่เป็นตัวมีปัญหามากที่สุดแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ Bypass เสร็จแล้ว ก็ที่เล่นไปเมื่อคืนนะครับ นี่นะ ถามว่าอาอาการติดดำนะครับ จะไม่สามารถเข้าตี้แบบแชทโลกได้นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเข้าร่วมทีมได้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อ่า นี่นะครับ ถ้าไม่ติดดำนะครับ จะเข้าตี้แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รูปความก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปละ